โรงเรียนอนุบาลงาวภาณุนิยม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 625 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 50 คน โดยมีนายชวเร กันอิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายวุฒิเดช กำลังเก่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการบริหารจัดการศึกษา ตามภาระงานของโรงเรียน 4 ด้าน ครั้งที่ 2 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ด้านวิชาการประเด็นที่ 1 โรงเรียนดำเนินการตามวิสัยทัศน์พันธกิจของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา วางแผนงานวิชาการก่อนเปิดเรียน การจัดครูผู้สอน ตารางสอน ปฏิทินเปิด ปิดปฏิทินการปฏิบัติงาน จัดทำกรอบในการดำเนินงาน นิเทศกำกับและติดตาม ประเด็นที่ 2 สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีห้องเรียนปกติ ห้องเรียนพิเศษ Mini English โปรแกรมห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ 8 สาระที่บูรณาการกิจกรรม Active Learning และการพัฒนาทักษะชีวิต วิชาต้านทุจริตศึกษา และเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการสาระท้องถิ่นให้เหมาะสมกับบริบทตามกรอบการเรียนรู้ท้องถิ่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1ประเด็นที่ 3 ครูผู้สอนจัดทำแผนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามมาตรฐานการเรียนรู้ นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียน การสอน และบันทึกผลหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้100%ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจัดทำแผน IEP และ IIP ประเด็นที่ 4 สถานศึกษาจัดให้มีการวัดผลและประเมินผล ให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานตามลำดับขั้นตอน ประเด็นที่ 5 ผู้บริหารและบุคลากรได้ทำวิจัยในชั้นเรียนสอดคล้องกับประเด็นท้าทาย สภาพปัญหา และบริบทของสถานศึกษา คนละหนึ่งเรื่อง ประเด็นที่ 6 สถานศึกษามีการพัฒนาศักยภาพครูในการจัดการเรียน การสอนแบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบเงาโมเดล และใช้เป็นแนวทางของผู้บริหารในการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพนักเรียน และพัฒนาครู อย่างเป็นระบบชัดเจน จนเกิดการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ประเด็นที่ 7 โรงเรียนได้จัดกิจกรรมแนะแนวครอบคลุมทั้ง 3 ขอบข่าย ทั้งด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัว และสังคม และจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนตามความสนใจ ความถนัดของแต่ละบุคคลอย่างหลากหลาย ประเด็นที่ 8 สถานศึกษาใช้ระบบการประกันคุณภาพภายในงาวโมเดล มีผลการประเมินงานประกันคุณภาพการศึกษาตามประเด็นการนิเทศติดตาม ระดับดีมาก ผลการประเมินสมศ.รอบ 5 เป็นไปตามมาตรฐานทุกตัวชี้วัดทั้งระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเด็นที่ 9 โรงเรียนส่งเสริมให้ครู บุคลากร พัฒนา จัดหา จัดทำสื่อเพื่อใช้ในการเรียน การสอน ครู100% ผลิตพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียน การสอน รวมทั้งการประเมินคุณภาพสื่อ เพื่อเลือกใช้ประกอบการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นแบบอย่างที่ดี ประเด็นที่ 10 โรงเรียนจัดให้มีแหล่งการเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา ให้ผู้เรียนใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการดนตรี ห้องสมุด ศูนย์ดิจิทัลชุมชนในสถานศึกษา ประเด็นที่ 11 โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับทางมหาวิทยาลัยต่างๆ หน่วยงานราชการในชุมชน เช่น เทศบาลตำบล หลวงเหนือ สถานีตำรวจ โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายผาไทยด้านงบประมาณ ประเด็นที่ 1 การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาแผนการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี และรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการ ประเด็นที่ 2 โรงเรียนดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี มีการลงบัญชีวัสดุหรือทะเบียนคุมทรัพย์สิน เก็บรักษาพัสดุ เบิกพัสดุ และจ่ายพัสดุจากการจัดซื้อจัดจ้างตามโครงการ ประเด็นที่ 3 มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงิน กรรมการเก็บรักษาเงิน และกรรมการตรวจสอบหลักฐานการจ่ายเงินประจำวัน ที่เป็นระบบและเป็นปัจจุบัน ประเด็นที่ 4 การสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ได้ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบแนวปฏิบัติและเสร็จสิ้นตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด การบริหารงานบุคคล ประเด็นที่ 1 โรงเรียนมีการวางแผนบริหารอัตรากำลังในสถานศึกษาตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด ประเด็นที่ 2 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้จัดทำแบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน และรายงานผลการปฏิบัติราชการรอบ 6 เดือน เสนอต่อผู้อำนวยการโรงเรียน ก่อนการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ภายใต้หลักเกณฑ์ วิธีการ การพิจารณาเลื่อนเงินเดือนอย่างเป็นขั้นตอนตรวจสอบได้ ประเด็นที่ 3 โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาในวิชาชีพครู ในการอบรมและพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพตามกลุ่มสาระ ประเด็นที่ 4 มีการจัดทำทะเบียนประวัติและบันทึกการลาที่เป็นปัจจุบัน ประเด็นที่ 5 การไปราชการและการขออนุญาตออกนอกสถานที่ราชการมีการบันทึกที่เป็นปัจจุบัน ด้านการบริหารทั่วไป ประเด็นที่ 1 โรงเรียนมีการจัดทำเป็นทะเบียนข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการ มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับทางสำนักงานเขต และสอดคล้องกับระบบข้อมูลสพฐ.และการประชาสัมพันธ์ทั้งทางเอกสารและออนไลน์ ประเด็นที่ 2 โรงเรียนมีการประชุมร่วมกัน เพื่อจัดทำแผน BCP ที่กำหนดแนวทางการดำเนินการ เมื่อเกิดสภาวะวิกฤตหรือภัยต่างๆขึ้นในโรงเรียน ให้ทราบเป็นแนวปฏิบัติร่วมกัน ประเด็นที่ 3 งานธุรการ ได้นำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อช่วยลดขั้นตอนและรองรับการปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการติดตาม ประเมินและปรับปรุงระบบงานธุรการให้มีประสิทธิภาพ ประเด็นที่ 4 นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการปกป้อง คุ้มครอง ดูแล ช่วยเหลือ มีการให้ความรู้ด้านความปลอดภัยตามสภาวะปัจจุบัน ประเด็นที่ 5 โรงเรียนได้จัดทำแผนการรับนักเรียน มีการรายงานข้อมูลการรับนักเรียนในระบบครบถ้วนและยืนยันภายในเวลาที่กำหนด ประเด็นที่ 6 โรงเรียนมีโครงสร้างสภานักเรียนที่เป็นระบบ มีคู่มือที่นำมาใช้ในการดำเนินงานสภานักเรียนในโรงเรียน และมีรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ 7 โรงเรียนได้ดำเนินการจัดหาอาหารกลางวัน และจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีการจ้างเหมาประกอบอาหาร โดยจัดทำรายการอาหารตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ให้กับนักเรียนทุกคน ประเด็นที่ 8 โรงเรียนจัดทำแผนการเรียนรู้และปฏิบัติการสอนลูกเสือในทุกระดับชั้น และเข้าร่วมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มีการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาทั้งในโรงเรียนและชุมชน ประเด็นที่ 9 มีการจัดทำแผนประเมินความเสี่ยงแผนการควบคุมภายใน ติดตามประเมินผลและรายงานผลการควบคุมภายในอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ 10 โรงเรียนรณรงค์ให้นักเรียนประหยัดพลังงาน ผ่านกิจกรรมโฮมรูม และบูรณาการในการเรียนการสอน ผลงานและรางวัลที่ได้รับครูผู้สอน ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรางวัลชมเชย การแข่งขันการประกวดสื่อการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนการสอน และนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การพูดทางวิทยาศาสตร์กิจกรรมวิทยาศาสตร์นิทัศน์ ราชภัฏลำปางประจำปี 2567 นักเรียนได้รับรางวัล 70 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ระดับกลุ่มเครือข่ายผาไทย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแต่งคำประพันธ์ และรางวัลชมเชยการแข่งขันคัดลายมือ ในการแข่งขันทักษะภาษาไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้ลำดับที่ 4 การประกวดการแสดงทางด้านวิทยาศาสตร์ Science Show ระดับประถมศึกษาระดับพื้นที่ภาคเหนือตอนบน